หนึ่ง ในอุปสรรคที่คุณจะต้องเจอ คือเสียงของคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว หรือ เพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนฝูงของเรานี่แหละ อาจจะเป็นทั้งดีและไม่ดี คนที่พูดถึงเราในทางที่ดีมากจนเกินไป อย่าหลงระเริงใจเช่นเดียวกัน เราจะต้องรู้ว่าที่เขาพูดเนี่ย เพราะเขาเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า เพราะเขาเป็นเพื่อนรักเรา เขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีเรา หรือเขาเป็นคนในครอบครัวเรา ที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็อวยเราอยู่หรือเปล่า เชื่อได้ เอามายิ้มกรุ้มกริ่มเป็นความสุขทางใจได้ แต่ ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเราเก่งแล้วเราไม่ทำอะไรเลยนะคะทุกคน เราก็ต้องเพิ่มเติมเติมเต็มความรู้ให้สมกับคำที่เขาบอกว่าเราเก่ง คนเก่งจะต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ เขาจะไม่หยุดพัฒนาเลยนะคะ แต่สำหรับเสียงรอบข้างเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจเราอะนะ เป็นสิ่งลบๆ จัดการยังไง จัดการโดยไม่สนใจและไม่โฟกัสสิ่งนั้น ไม่เอามาคิด แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เขาสะท้อนมา แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องจริงที่เราไม่ถนัดบ้าง ก็ให้นำมาพัฒนาได้นะคะ แต่ ไม่ให้เอามารู้สึกเสียใจ เศร้าใจ รู้สึกหมด อะไร กับสิ่งที่เขาว่าเรา ท้อแท้ไปหมด หมดหวังไปหมด แบบนี้ไม่ได้ค่ะ โดยเฉพาะตัวเราจะรู้เอง จะรู้ตัวเองมากที่สุด อย่างเช่นนะคะ สำหรับใครที่สอบมาแล้วหลายที ไม่เคยมีชื่อ สอบแล้ว ผ่านทุกรอบแต่ไม่เคยเรียกถึง หรืออื่นๆ เขาอาจจะดูถูกเราว่าเราทำไม่ได้หรอก เพราะเราเคยสอบมาหลายทีแล้ว รอบนี้มันก็ไม่ผ่านเหมือนเดิม หรือ ยิ้มเยาะ เยาะเย้ย ถากถาง หรือพูดด้วยถ้อยคำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือการกระทำ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ใจ เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดัน ให้เราก้าว ไปถึงจุดแห่งความสำเร็จ ที่เขาคิดว่าเราทำไม่ได้ ทำให้เขาเห็น ไม่ต้องพิสูจน์เพื่อใครนะคะ แต่เราทำเพื่อตัวเอง เราทำให้เรา สำเร็จเพื่อมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายในชีวิตเรา แล้วเรื่องอะไรเราจะสอบหลายรอบ ก็สอบรอบนี้ให้มันติดเลยสิคะ ถูกต้องไหม คนที่ลงคอร์สนี้ ถือว่ามีความตั้งใจในระดับหนึ่งแล้วค่ะ และคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ปูทางให้กับคุณ ทุกทาง ทั้งในเรื่องของวิธีการ แนวคิด mindset ตลอดจนพื้นฐานของการเตรียมร่างกาย ในการเตรียมการบริหารจัดการในเรื่องของเวลาได้อย่างดี แต่ถ้าอยากลงลึกมากกว่านี้ ลงเป็นคอร์ส วี ไอ พี Coaching ส่วนตัว คอร์สนี้เนี่ยจะเป็นการ train ตัวต่อตัวเลย ให้สิ่งที่คุณไม่เคยได้จากที่ไหน ถ้าคุณไปติวเนี่ย ไม่มีแบบนี้นะคะ คนละแบบเลยนะคะ และคุณจะได้เทคนิค ได้วิธีการได้ทางลัด ที่จะพาคุณไปสู่เส้นทางของการเป็นข้าราชการ ได้อย่างแน่นอน การันตีอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้สำหรับ สิบ คนแรก รับจำนวนจำกัด